สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยพ้อกันช่องน้องน้ำ ขึ้นมาแต่ ดำนาหั้นแหละ ได้ไร่หนึ่งแล้ว ขึ้นมากินข้าวเนาะพี่น้องหลายคนก็ถามเรื่องน้องเนยว่าน้องเนยเป็นแนวใด น้องเนยหายดีแล้วน้องเนยนะแต่ว่านางอยู่เถียงนางเนาะ นางก็เลาะเล่นเล่น เล่นไปตามประสาของนางนั่นแหละ ผู้ใด ผู้ใดคือได้รถงามแท้ นางเล่นนางหายดีแล้วล่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่านางอยู่เถียงพู้นเนาะ เดี๋ยวนางแข็งแรง นางนั่นนางก็มาหาคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่าเสี่ยวเพิ่นอยู่นี่ <laughs> น้าชายอยู่นี่ น้าชายอยู่นี่ก็ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาหาดอก เป็นไข้กินยาหยังเรียบร้อย อยู่เถียงนาเพิ่น ผู้ใดก็ได้รถชมพูงามแท้ อีกประมาณมื้อหนึ่งหรือ สองมื้อ มื้ออื่นนะนางสิมาแล้วล่ะ ว่าเริ่มแข็งแรงเริ่มย่าง เริ่มแล่นเล่น <laughs> เซาแล้วแหละ กินยาก็เซาดอกเล็กน้อยเพราะว่า ร่างกายเขายังอันนั้นอยู่ ถึงยาก็เซาแล้วแหละ เล่นน้ำหลาย น้ำตากแดดนะเว้าจนเมื่อยเว้าก็บ่เซาเล่น เล่นไปเล่นมาแล้ว เป็นหวัดนัชชาแล้วเป็นหวัด นัชชาสิบ่ได้มาหาน้องแล้วซั้นว่าแล้วตื่นมาบัด เพิ่นเป็นไข้ บ่ค่อยเห็นนางเป็นไข้ดอก เป็นปีปีละเทื่อบ่ได้ดอกปีละเทื่อ นางบ่ค่อยเป็นไข้นางแข็งแรงดีแต่ว่า เล่นน้ำหั้นแหละตอนมัน ปัญหามันเกิดที่เล่นน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถามนางอยู่เป็นแนวใดแนวใด ว่าเห็นเลาะเล่นแล้วอาจสิเป็นมื้อแลงก็เป็นไปได้นางสิมาหา เดี๋ยวไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้หมกปลานิลพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
จางๆเข้มบ่ฮู้
กินแล้วนะ
แม่มาปลูกแม่ ไว้นะ
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องสบายดี ได้ไร่ หนึ่งตอนเช้ากินข้าวเช้า
อืมเหลือง อืมเท่าก่อน มันอย่าถือออก มันถือออกใส่ยุบไปเลย
เข้า
อืมมีที่สนามนี่กิน
ปลามันโลปลายแต่เขาบ่ลงมาส่ง
หึ
ไปทางนี้
ไม่ถึงไหน
ปลาเขาเจ้าเขาเลยปลาเบิ้ง
อืม
ปลาเขาจะเลิก
เนาะ เนื้อครบ
ห้องมันดี
ผมอยู่กับผม
อืม
เดี๋ยว
บ่ครบ ก็ยังดำรองน้ำ
อืม
ดำรองน้ำก่อนแท้นี่บอกว่าน้ำ น้ำมันบกปลาอีกแล้ว
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อคนเหรอ
ไปทางนี้ เอ้ยเอาเนี่ยตัวนี้ก่อนนะแถว เดียว
อืม
ที่นี่ที่เออ
ตามมาอีกนะ
หลายคน
มาอีกแล้วเนาะเนาะค่ะ
มาขโมยเข้ามา
ยังจะหากระตุกกะแล้ว
อืม ได้สวรรค์กะของใคร
จับมาช่วยกันเนาะแล้วก็ฮุบมานอนอยู่บ้าน
อืมเนี่ยคนเขาฮุบมา
ถอยจากคุณ
แล้วแล้วก็น้ำพอ
ไป
เนี่ยเคี้ยวครับ
นี่มันแล้วดอกมาเขาจากกันโน่น เดินดำจนแถวลองพายไป
เอาอยู่ไหมครับ
ใช่
น่าจะมุกหน่อยตัว เอาเห็นหน่อยมุกหนึ่ง
ไป โอ้โหหน้าโอ้โหเราเป็นมัน
อืม
ปลูกมันคน
มุกตัวหน่อยนะจุก
ฝุ่นขี้มูไปใส่
โอ้ เราเคยปลูกว่า
อืม
เราเห็นมันลายนั่นเนาะ โน่นโน่นอันท้ายแล้วขากระปุกแม่นบ่
อืม
เนี่ยไป
มัน หน้าไปชนน้ำเขาแล้วเอา
ไม่ได้โชว์
ขี้มูก็ คนไปใส่มันเบิดเขาจะลงให้หน้ากับเบิด
อ้าว มันกูมันกูบ่
หมูแล้วก็อย่างเนาะ
ไม่อิ่มเมื่อย เว้ยแถมไม่ต้องค่ะ
พักนะครับ
เขากินกินก็มันอ่อนอยู่ น้ำชาไปเก็บนะคะ ติ๋วก็ใช่หมากอะไรก็ใช่มันก็เล่น
ตอนเดี๋ยวจะไปหาเห็ดปวก
เห็นเขาได้
เบ้อมองได้เคยเอาไปส่ง นอกไป
ส่วนเขาดำหน้าเขาก็สนใจ
โอ้ย
ก็ต้นเหินอยู่ในขี้ได้เนาะ
เออ
เป็นแฟนเนาะค่ะ
แป้นเอาได้ บ่แป้นแล้วไปจองแล้วปลูกไว้ มันพ่นมาเห็น เห็นไปจองที่ยังยังอะแม่นจ้ะ นี่พื้นไปจองหมดเลย รถมาแต่เด็กๆดำหน้าซอยเขา ขาดเลยไทยดำก่อนเขา
ใช่
ล่นหูหนวก
นี่เขาแบบ
อ๋อปิด
คนน่ะเด็กๆทั้งไรทั้งข่ายทั้งดำก่อนเขา ลูกเมียบริดำพอ
เขาก็มีขายก่อน
ปักอยู่ทั้งลูกมันเอา
นน
อืม มัน
เคยได้เข้าไปบ่
นี่โอ้แม่เคยบอก
โอ้ยเงินเขาล้างเท้าอีกจัง
อ๋อ
เบิดเป็นล้านปลาย
โอ้
น้อง
ถ้าก็ขึ้นวางหัวเท่านั้นเช้าเดือนเสือสองเดือน
น้ำดังเลย น้ำสงสารเหมือนกัน
หลังใหญ่กว่าใหญ่
ตัวขยองเนาะ
ใครพัก
เออพอขายผักขายเออ ขายไปแล้ว สอง
ไปบอกสอง
เออ
บ้านเรียน บ้าน
อืม
โอ้พี่น้องจะกระดำหน้าทางนั้น
ประเภทนั้นแหละมันอย่างป่า
ปลาเนาะ
พบกันใหม่เด้อพี่น้อง
ป้าสมัยวันตอด
คลิปหน้าขอบคุณหลายๆ
ไม่รู้ใคร